จากกรณีที่นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน บก.ปอท.ยื่นร้องให้ตรวจสอบกรณีโน้ตอุดม ปมพูดเสียดสีรัฐบาลในทอล์กโชว์เดี่ยวไมโครโฟน 13 ปรากฏว่าในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อยู่ ได้ถูกนายวีรวิทย์ในนามของกลุ่มศักดินาเสื้อแดงต่อต้านเผด็จการ ซึ่งแฝงตัวมาเป็นนักข่าวเข้าไปทำร้ายกลางวงสัมภาษณ์ โดยให้เหตุผลว่านี่คือการตบสั่งสอนทนไม่ได้ แม้ประชาธิปไตยต้องฟังความเห็นต่าง แต่ไม่ใช่ร้องทุกเรื่องจนเกินเลย และแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ชมช่องเราต้องไม่พลาดที่จะได้ชมคลิปแน่ๆ ซึ่งเรามีมาให้ชมกันถึง 2 คลิป 2 มุมกล้องเลยนะคะ
เฮ้ย จับดิ จับดิ ทำร้ายร่างกาย
อย่าลุม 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 คนแก่ปล่อย ปล่อยคนแก่ มึงก็ปล่อยคนแก่ มึงทำอะไร ก็แยกที่อะไร มึงปล่อยคนแก่อยู่ มึงแยกที่อะไรฮะ มึงปล่อยคนแก่ทำไม มึงกันที่อะไร กูเห็นมึงต่อยอยู่ไอ้สัตว์นี่โน้ตนี่กูแบบครบไว้หมดเลย
นี่คือการตบสั่งสอนมึงร้องทุกเรื่อง
ร้องหมดที่รัฐบาลชุดเก่ามึงไม่ร้องไอ้เหี้ยมึงนั่นเลว เด็กก่อม็อบกูถามหน่อยถ้าว่าปฏิรูปแปลว่าลบล้างมึงไปเรียนมาตรง
ส่วนอันนี้เป็นอีกมุมกล้องหนึ่งค่ะ
หยุดหยุด หยุด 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 หยุดหยุด หยุดหยุดไปคนแก่มันคนแก่ ไป
อย่าลุม
คนแก่
อย่าลุม
ปล่อยปล่อยคนแก่ปล่อยปล่อยคนแก่มึงก็ปล่อยคนแก่มึงทำอะไร
ก็แย่สิ
ก็แยกที่อะไรมึงปล่อยคนแก่อยู่เมื่อกี้มึงแยกที่อะไรฮะ
ปล่อย
ฮะ เออมึงปล่อยคนแก่ทำไม มึงกันเฮียอะไรกูเห็นมึงต่อยอยู่ไอ้สัตว์นี่โน้ตนี่กูแบบครบไว้หมดเลย
กูได้
เออ
นี่คือการตบสั่งสอนมึงร้องทุกเรื่อง
ร้องที่รัฐบาลชุดเก่ามึงไม่ร้องไอ้เหี้ยมึงนั่นเลว เด็กก่อม็อบมึงกูถามหน่อยคำว่าปฏิ
ภายหลังจากเหตุการณ์ชุลมุนดังกล่าว #ศรีสุวรรณพุ่งขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในเวลาอันรวดเร็ว และขณะนี้ก็ยังครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งอยู่ด้วยยอดทวิตกว่า 400,000 ข้อความ โดยมีการแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เว้นแม้แต่เหล่าคนดังนักแสดงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ รวมถึงคนมีชื่อเสียงก็ไม่พลาดที่จะออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วย ซึ่งช่องของเราก็ไม่พลาดที่จะไปรวบรวมความคิดเห็นเหล่านั้น มาแบ่งปันกับทุกคนค่ะ เริ่มที่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า ความรุนแรงไม่ดีแต่โดนต่อยบ้างก็ดี รำคาญ ถัดมาก็จะเป็นแพรรี่หรือไพวันวรรณบุตร ถึงดิฉันจะไม่ชอบลุงศรีแค่ไหน โดนร้องมาหลายครั้งตอนเป็นพระ แต่ดิฉันก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงนะคะ ถ้าจะชกกันควรอยู่บนเวทีมวยเท่านั้นค่ะ เพจดังอย่างอีเจี๊ยบเลียบด่วนก็ไม่พลาดกับเหตุการณ์นี้นะคะ อุ๊ย พี่ศรีโดนต่อยอ่ะ ไม่ชอบขี้หน้าแกก็เรื่องนึงนะ กูก็เกลียดแกยังขี้ แต่ใช้ความรุนแรงนี่ไม่โอเคว่ะ หรือจะเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างอ๋อมสกาวใจ ก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน IG ว่า เฮ้ย พี่ศรีโดนต่อย เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บมือไหมคะพี่ คนเกลียดพี่ไหม ไม่รู้ แต่คนรักพี่เพิ่มขึ้นแน่นอน พี่ขวาพิฆาต ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่มักจะมีคอมเมนต์เวลาที่มีกระแสแรงๆในสังคม ก็อย่างเช่นแท็กภรัณยู <laughs> ชอบว่ะ พี่ศรีทน ได้เจอซะบ้าง ซ้ายขวาเตะขวาเป็นมวยชัดๆ ทำดูแล้วอยากซ้อมมวยเลย อีกหนึ่งคนตัวพ่อแห่งวงการเพลง ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม Converse รองเท้าในตำนาน แม้แต่ทนายคนดังอย่างทนายอนันต์ชัยชัยเดชก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยโพสต์ว่าไม่ชอบความรุนแรงแต่อยากเป็นทนายความให้ วันนี้ผมดูข่าวที่นายศรีสุวรรณจรรยา นักร้องเรียนแห่งชาติถูกคุณวีรวิทย์รุ่งเรืองศิริบุกต่อยที่ปอท.ถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณวีรวิทย์ทำไปนั้นจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม เพราะเป็นการใช้ความรุนแรง นักกฎหมายอย่างผมไม่ควรชอบ เพราะมันผิดกฎหมาย ถึงผมจะไม่ชอบความรุนแรง ยกเว้นนายศรีสุวรรณจรรยา แต่ใจลึกๆของผม ผมก็อยากเป็นทนายให้คุณวีรวิทย์รุ่งเรืองศิริ เป็นความชอบของผมเป็นการส่วนตัว ใจคุณได้ ในปฐพีนี้ไม่มีใครเหมือนคุณ หมายเหตุ มีคนถามมาเยอะเรื่องที่ผมร้องปิดสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจรรยา ที่กรมการปกครอง ผมก็รออยู่เหมือนกัน อยากจะถามว่าเรื่องถึงไหนแล้วครับ ประชาชนช่วยถามแทนผมทีครับ หรืออดีตแกนนำเสื้อแดงอย่างแลมโบ้อีสานที่เคยถูกนายวีรวิทย์ต่อยมาแล้ว ก็ได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยกับกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาถูกต่อย โดยให้ความเห็นว่า หากไม่ชอบควรยึดกติกาบ้านเมือง ไม่ใช่ไม่พอใจก็ใช้กำลังแก้ปัญหา ต่อไปเราจะไปดูความเห็นชาวเน็ตกันบ้างนะคะ มึง กูขำรูปนี้มาก ต่อยเสร็จกลับบ้าน ตึงสุดในย่านละ มีการหันมาเก๊กใส่กล้องด้วยนะ คนที่ไม่เห็นด้วยกับเหตุการณ์นี้ก็มีนะคะ อย่างเช่น ได้ข่าวว่าคนที่ต่อยคุณศรีสุวรรณเปิดบริจาคแล้วเหรอคะ สรุปคือคิดไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วสิคะ ถึงได้เตรียมการทุกอย่างพร้อม คุณเจตนาชัดเจนว่าตั้งใจไปหาเรื่องเขาและตั้งใจทำร้ายร่างกายเขา มิใช่เพียงแค่ทะเลาะวิวาทธรรมดา เก่งค่ะ เป็นหลักฐานมัดตัวได้เลย ปรบมือให้นักประชาธิปไตยหน่อย อีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่า ในเฟซนี่เปิดกันแล้วความโชว์สลิปโอนตังกัน หากินกันแบบนี้ประจำ อบอุ่นในโซเชียล แต่เดียวดายหน้าบัลลังก์ศาลเหมือนเดิมครับ ซึ่งในโซเชียลก็มีการแชร์ภาพที่ลุงเขากลับไปไลฟ์สดที่บ้านนะคะ พร้อมกับปักหมุดเลขบัญชีไว้ค่ะ นอกจากนี้ก็มีอดีตแกนนำม็อบคนดังอย่างลุงปนัสยานะคะ ออกมาโพสต์ทวีตว่าไม่ควรมีเหตุผลใดที่จะนำมาสนับสนุนความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในระดับใดก็ตาม กรณีคุณศรีก็เช่นกัน ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์เห็นต่างกับลุงปนัสยาหลายคนอยู่นะคะ อย่างเช่น ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ แต่มันก็ควรจะโดนสักทีเหมือนกัน อีกคอมเมนต์หนึ่งก็จะเป็นคิดแบบนี้เพราะคุณนับเหตุการณ์วันเดียวจบไปเป็นวันๆ ถ้านับเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นความขัดแย้งเดียวกัน เรื่องนี้มันเป็นแค่ reaction เบาๆเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีคนคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องของการจัดฉากเตรียมการมาแล้วนะคะ คดีนี้เป็นภัยสังคมเพราะทำผิดไล่ต่อยคนมาหลายครั้งซ้ำซาก มีการเตรียมการไลฟ์และพอต่อยแล้วขอรับบริจาค ถ้าปล่อยไว้จะเป็นอันตรายต่อสังคม ต่อยศรีสุวรรณที่หน้ากองปราบ ต่อยเสร็จให้สัมภาษณ์ท้าทายไม่กลัวถูกดำเนินคดี เดินขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอย่างไม่สะทกสะท้าน อย่างนี้ก็ได้เหรอ ตำรวจต้องตามจับทันทีเลย ส่งฟ้องศาลเลยไหม และศาลควรตัดสินดำเนินคดีเด็ดขาดเลยไหม หรือจะปล่อยไปอย่างนี้ ปล่อยให้ลูบคมกระบวนการยุติธรรม เหตุการณ์นี้จะเป็นเครื่องวัดว่าประชาชนจะยังอุ่นใจในประเทศนี้ได้ไหม บางคนที่ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง แต่ก็เข้าใจในคนที่ทำก็มีนะคะ ว่าเราว่าทุกคนรู้ว่าความรุนแรงมันไม่ดี แต่มันอดเห็นด้วยไม่ได้ ความอยุติธรรมมันทำลายความเชื่อใจต่อระบบไปแล้ว จนคนต้องหาทางจัดการด้วยตัวเอง ซึ่งก็ถูกบ้าง ผิดบ้าง เขาถึงต้องมีกฎหมายแต่แรก การที่กระบวนการยุติธรรมไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง ก็ดูเอาเถอะว่ามันส่งผลยังไงกับประเทศนี้บ้าง อีกคนก็มีความเห็นคล้ายๆกับคนนี้นะคะ โดยเขาโพสต์ว่า ยอมรับว่านึกในใจ ในที่สุดก็โดนสักที แต่ก็ต้องพูดต่อด้วยว่า ไม่สนับสนุนความรุนแรง ลองนึกว่าถ้าคนที่เราเชียร์โดน ถึงจะไม่แรงแต่คนสะใจทั้งไทม์ไลน์ก็คงหงุดหงิด นี่เห็นป๊าเสรีก็ฟ้องพี่ศรีแบบตามกฎหมายไม่ใช้ความรุนแรง แต่ก็นะ ไม่มีใครสนใจ มันช้า มันนาน เพราะมีคนดันหลังพี่ศรีอยู่ หลังจากเกิดเหตุดังกล่าว นายศรีสุวรรณจรรยาก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า เบื้องต้นก็ไม่แสดงอาการมาก แต่เริ่มระบมที่บริเวณแก้มซ้าย คอ และชายโครง เจ็บใจมากกว่าเจ็บตัว เพราะกลุ่มคนที่มาทำร้ายตนประกาศมาโดยตลอดว่าเป็นประชาธิปไตย ซึ่งประชาธิปไตยคือการยอมรับความคิดเห็นแตกต่าง ซึ่งผมได้ร้องเรียนมาโดยตลอด ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ผมทำ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นย้อนแย้ง และที่ไม่สวนกลับเพราะไม่อยากให้เป็นการทะเลาะวิวาท แต่อยากให้เป็นการทำลายร่างกาย และหลังจากที่เกิดเรื่องได้ไปลงบันทึกประจำวันที่กองปราบแล้ว และได้นำใบบันทึกประจำวันไปแจ้งความที่สน.พหลโยธิน ข้อหาทำร้ายร่างกาย จำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ไม่มีคำว่าไกล่เกลี่ย จะดำเนินคดีตามกฎหมาย กล้าทำก็ต้องกล้ารับ นอกจากนี้นายศรีสุวรรณยังยืนยันอีกว่า ตนร้องเรียนทุกรัฐบาลอยู่แล้ว เหตุการณ์ที่เจอกับตนเองวันนี้ ตนมองว่าเกิดจากความขัดแย้ง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้บั่นทอนอะไร ตนก็จะยังทำหน้าที่ต่อไป จบแล้วนะคะสำหรับมวยคู่เอกของวันนี้ ถ้ามีความคืบหน้าทางเราจะเอามาแจ้งอีกทีค่ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ